ฟีฟ่าแบนไหม หลังประวิตรวงษ์สุวรรณจี้สมยศพุ่มพันธุ์ม่วงให้ลาออกจากตำแหน่งประมุขฟุตบอลไทยหลังจากพลาดแชมป์ศึกซีเกมทัพช้างศึกทีมชาติไทยอันดับโลกขยับแต่ยังรั้งอันดับ 2 ของอาเซียนทั้งหมดนี้อยู่ในคุยแป๊ป เรื่องบอลครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางของพวกเราด้วยนะครับหากไม่ต้องการพลาดข่าวสารความเคลื่อนไหวในวงการฟุตบอลไทยและต่างประเทศครับช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับคณะกรรมการโอลิมปิกได้มีการประชุมสมัชชาใหญ่สามัญประจำปีนะครับโดยมีบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณครับประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยเป็นประธานโดยในที่ประชุมนะครับก็มีการสรุปผลงานของทัพนักกีฬาไทยในการแข่งขันซีเกมครั้งที่ 32 ที่ประเทศกัมพูชาที่ผ่านมานะครับโดยพลเอกยุทธศักดิ์ ศศิประภาครับประธานกิตติมศักดิ์ตลอดชีพได้ยกตัวอย่างสมาคมกีฬาที่มีผลงานล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงครับหนึ่งในนั้นก็มีชื่อของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยรวมอยู่ด้วยครับโดยเฉพาะฟุตบอลชายที่ไม่ได้เหรียญทองครับแล้วยังสร้างความเสื่อมเสียชื่อเสียงให้กับแฟนฟุตบอลไทยนะครับเนื่องจากนักกีฬาและโค้ชได้ก่อเรื่องก่อเหตุตะลุมบอลกับนักเตะอินโดนีเซียด้วยครับซึ่งเรื่องดังกล่าวครับบิ๊กป้อมได้อารมณ์เสียเลยนะครับแล้วก็มีการพูดว่าซีเกมครั้งนี้ถ้าฟุตบอลชายไม่ได้เหรียญทองก็ให้นายกสมาคมฟุตบอลลาออกครับก็เลยอยากจะถามกลับไปว่าแล้วจะลาออกไหมนะครับไม่ต้องมาพูดถึงเรื่องปัญหาการเงินเราทำผิดพลาดเองเราต้องมีสปิริตครับครั้งนี้เสียชื่อประเทศชาติมากเรื่องการคุมอารมณ์ไม่ได้เพิ่งเกิดมีมาตลอดมันใช้ไม่ได้นะครับบิ๊กป้อมก็ได้พูดต่อไปนะครับว่าผมไม่อยากให้ประเทศชาติเสียชื่อเสียงเพราะสมาคมกีฬาเพียงสมาคมเดียวครับสมาคมอื่นๆก็เสียไปด้วยเพราะต้องรับผิดชอบร่วมกันฉะนั้นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลต้องลาออกครับโค้ชด้วยลงไปต่อยกับเขาได้ยังไงเสียหายหมดครับเพราะทีวีถ่ายทอดสดไปทั่วโลกเขาเห็นกันหมดมันเป็นเรื่องใหญ่ไม่ใช่เรื่องเล็กครับคนไทย70ล้านคนอายชาติอื่นมากครับเมื่อมีข่าวนี้ออกไปนะครับด้านพลตำรวจเอกดร.สมยศพุ่มพันธุ์ม่วงหรือว่าบิ๊กออสครับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ได้ออกมายืนยันความสัมพันธ์นะครับว่ายังเคารพรักพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณผู้เปรียบเป็นเสมือนคุณพ่อเลยนะครับแล้วก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่คนสำคัญของประเทศแม้จะโดนจี้ให้ลาออกจากตำแหน่งนะครับหลังไม่ได้เหรียญทองซีเกมแต่ว่าบิ๊กออสก็เปิดเผยว่าท่านประวิตรครับเป็นชายชาติทหารที่เคยผ่านสงครามมาแล้วและในสถานการณ์สงครามนั้นมีทหารบางนายที่ต้องเสียสติควบคุมตัวเองไม่ได้เมื่ออยู่ในสถานการณ์วิกฤตคับขันผมย้ำอีกครั้งว่ายังเคารพท่านประวิตรเหมือนเดิมและเชื่อว่าท่านเป็นนักกีฬาที่มีน้ำใจนักกีฬาจะหวั่นก็เพียงอย่างเดียวนั่นก็คือพวกไดโนเสาร์ตกยุคที่อยู่รอบๆตัวท่านจะคอยยุแยงมากกว่าครับจากเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับก็ทำให้แฟนฟุตบอลไทยหวั่นว่าอาจจะโดนฟีฟ่าลงโทษแบนครับเหมือนในกรณีของอินโดนีเซียที่เคยโดนแทรกแซงจากกระทรวงกีฬาอินโดนีเซียครับจนทำให้ ต้องยกเลิกการแข่งขันลีกฤดูกาล 2015 โดยฟีฟ่านะครับต้องการให้สมาคมฟุตบอลของชาติสมาชิกบริหารองค์กรได้อย่างอิสระครับไม่มีบุคคลที่ 3 หรือกระทรวงต่างๆเข้ามาแทรกแซงนะครับซึ่งต้องบอกว่าช่วงนี้บิ๊กออสโดนกระแสตีหลายทางเลยทีเดียวนะครับก็ต้องมารอดูว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยแล้วก็บิ๊กออสเองนะครับจะพาองค์กรหนีจากพายุลูกใหญ่ครั้งนี้อย่างไรกันบ้างครับขยับมาดูกันที่พลพรรคช้างศึกทีมชาติไทยกันบ้างนะครับล่าสุดฟีฟ่าแรงกิ้งก็ขยับขึ้นในรอบ 2 เดือนเลยทีเดียวนะครับสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าครับได้มีการประกาศผลการจัดอันดับโลกนะครับหรือว่าฟีฟ่าแรงกิ้งของทีมฟุตบอลชายประจำเดือนมิถุนายน 2023 ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับโดยทีมชาติไทยมีโปรแกรมแล้วก็ลงอุ่นเครื่องไปแล้ว 2 นัดนะครับในฟีฟ่าเดย์เดือนมิถุนายนโดยเสมอกับไต้หวันมา 2-2 ครับแล้วก็เอาชนะฮ่องกง 1-0 นะครับทำให้ได้คะแนนเพิ่ม 2.49 คะแนนนะครับรวมแล้วก็มี 1,174.37 คะแนนครับส่งผลให้ทีมชาติไทยอันดับโลกขยับขึ้นครับจากอันดับ 114 ของโลกขึ้นมา 1 อันดับมาอยู่ที่อันดับ 113 ของโลกนะครับก็ถือว่าเป็นการขยับครั้งแรกในรอบ 2 เดือนครับนับตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับแต่ว่าทีมชาติไทยยังคงรั้งอันดับ 2 ของอาเซียนนะครับเป็นรองเวียดนามที่อยู่อันดับ 95 ของโลกโดยมี 1,238.23 คะแนนนะครับนอกจากนี้ทีมชาติไทยก็ยังรั้งอันดับ 21 ของเอเชียนะครับแล้วก็ได้ผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียแน่นอนแล้วนะครับโดยทัพช้างศึกคาดว่าจะถูกจับให้อยู่ในโถ 3 นะครับก็น่าจะเจองานหนักพอสมควรในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกครั้งนี้นะครับโดยจะมีการจับสลากวันที่ 27 กรกฎาคมนี้ครับส่วนทัวร์นาเมนต์ต่อไปเร็วๆนี้ครับทีมชาติไทยก็จะมีคิวลงแข่งขันศึกฟุตบอลอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์นะครับโดยจะจัดแข่งขันในศึกบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพนะครับในช่วงเดือนกันยายนนี้ครับโดยมี 3 ทีมร่วมแข่งขันครับประกอบไปด้วยอิรักอันดับ 70 ของโลกเลบานอนอันดับ 102 ของโลกแล้วก็อินเดียอันดับ 100 ของโลกนะครับโดยคาดว่าจะยกพลการไปแข่งขันที่จังหวัดเชียงใหม่อีกครั้งครับที่สนามสมโภชเชียงใหม่ 700 ปีในเดือนกันยายนนี้ก็ให้กำลังใจทัพช้างศึกแล้วก็ถือว่าเป็นการเตรียมพร้อมที่ดีนะครับของทีมชาติไทยก่อนที่จะเดินทางออกไปเล่นฟีฟ่าเดย์อีกครั้งในช่วงเดือนตุลาคมคราวนี้ก็ไปยุโรปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเจอจอร์เจียรวมไปถึงเอสโตเนียครับเพื่อที่มีความพร้อมมากที่สุดก่อนลงแข่งขันในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนต่อยอดไปนู่นเลยครับฟุตบอลเอเชียนคัพนะครับที่ประเทศกาตาร์ต่อไปครับนี่ก็เป็นข่าวความเคลื่อนไหวของฟุตบอลไทยในวันนี้นะครับใครชอบคอนเทนต์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ด้วยครับ